สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมมาต่อกันกับการ์ดชุดใหม่ที่อยู่ในแพ็กการ์ดของ Justice Hunters นะครับผมซึ่งอันนี้จะเป็นซีรีส์ที่มีชื่อว่า Yummy ครับผมซึ่งเขียนตรงตัวนะครับผม Yummy ก็คือว่าน่าอร่อยน่าอร่อยอะไรแบบนี้เลยนะครับก็จะออกเป็นมอนสเตอร์ที่มีความเป็นธีมของอาหารก็ว่ากันไปนะครับซึ่งพวก Yummy นะครับก็จะมีมอนสเตอร์อยู่ราวๆซึ่งซีรีส์นี้นะครับก็จะมีการ์ดของมันเนี่ยอยู่ราวๆสิบเอ็ดใบนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ที่ทำของ เค ไนน์ แล้วก็ Dragon Tail จำนวนการ์ดสิบเอ็ดใบเป๊ะๆนะครับผมเออเท่ากันขนาดนี้ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องบังเอิญนะเหมือนโคนามิเขาเซตมาแล้วว่าเนี่ยเขาจะออกการ์ดซีรีส์ใหม่มาแล้วก็ให้จำนวนมันประมาณนี้ก่อนแล้วอนาคตจะขยับขยายอะไรยังไงก็ค่อยว่ากันอะไรประมาณนั้นครับเดี๋ยววันนี้เราก็มาดูซีรีส์ของ Yummy กันนะครับว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรยังไงที่น่าสนใจครับผมซึ่งบอกก่อนเลยนะครับว่าพวก Monster Effect เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ร่วมกันอยู่อย่างหนึ่งครับผมซึ่งเป็นเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษนะคือถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์ลิงก์หนึ่งหรือมอนสเตอร์ Synchro level สองอยู่บน field เนี่ยการ์ดมอนสเตอร์เอฟเฟกต์เหล่านั้นจะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ได้เป็นมอนสเตอร์เลเวลหนึ่งที่แบบมีการอัญเชิญแบบพิเศษลงไปแบบนี้ด้วยนะครับเออซึ่งถ้าไม่เข้าเงื่อนไขก็อัญเชิญแบบปกติไปนะครับซึ่งอีมอนสเตอร์ลิงก์หนึ่งแล้วก็มอนสเตอร์ Synchro level สองก็ไม่พ้นพวกซีรีส์ของพวกมันเองนี่แหละครับซึ่งเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยผมก็จะไม่พูดซ้ำแล้วนะครับในตัวมอนสเตอร์เอฟเฟกต์แต่ละตัวเนาะที่เหลือก็จะเป็นการพูดถึงเอฟเฟกต์เฉพาะตัวที่พวกมันแต่ละตัวก็มีต่างกันไปครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรู้จักเจ้าพวก Yummy มอนสเตอร์ที่เลเวลหนึ่งนะครับผม status ก็ไม่น่าจะสูงนะผมแอบคาดหวังว่าเอ๊ะมันน่าจะมีเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีหรือเปล่าเพื่อที่แบบว่าไม่ต้องพึ่งพาซีรีส์อื่นเล่นกันซีรีส์มันแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีของเราอะไรพวกนี้น่าจะ work นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างเริ่มที่ใบแรกเลยครับผม Capsy Yummy ครับ Capsy Yummy เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลหนึ่งพลังโจมตีศูนย์ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย นะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมแค่เป็นเลเวลหนึ่งพลังป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย นะซึ่งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก็อย่างที่ว่าไปนะครับเป็นเอฟเฟกต์ร่วมที่มอนสเตอร์เอฟเฟกต์ทุกตัวมีเหมือนกันและการอัญเชิญแบบพิเศษตามเอฟเฟกต์ร่วมที่บอกนะครับผมพวกมันก็จะสามารถทำได้เพียงเธอละตัวเท่านั้นนะอย่างเช่นเจ้าคัปซี่ตัวนี้นะครับถ้ามันอยู่บนมือแล้วทีนี้เราจะอัญเชิญแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์ที่หนึ่งถ้าเราถืออยู่บนมือสองใบก็อัญเชิญได้แค่ทีละตัวครับเอฟเฟกต์หลักของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถเอาการ์ดติดชื่อ Yummy หนึ่งใบจากใน deck เอาเพิ่มขึ้นมาบนมือแล้วถ้าเกิดว่าเรามีการอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์ของ Monster Synchro นะครับผมเรายังสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์การ search การ์ด Yummy เมื่อกี้นะครับมาเป็นจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบด้วยครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือคุกกี้ Yummy ครับคุกกี้ Yummy เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลหนึ่งพลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกันศูนย์การ์ดใบนี้นะครับก็มีอยู่สองเอฟเฟกต์ครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเป็นเอฟเฟกต์ร่วมเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติหรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษได้เสร็จแล้วเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายได้หนึ่งตัวพลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวนั้นลดลง หนึ่งพัน ทันทีครับเออซึ่งไม่ใช่เพิ่มพลังโจมตีเราแต่เป็นลดพลังโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งก็โอเควะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ Synchro นะครับผมเรายังสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์เป็นทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนั้นไปแม่งเลยครับผม เออคือแบบว่าไม่ต้องลดพลังโจมตีแล้วเรียกว่าบึ้มกันไปแล้วถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีจังหวะให้โจมตีก็อาจจะโจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงได้ก็ได้นะครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Lollipop Yummy ครับผม Lollipop Yummy เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลหนึ่งพลังโจมตีหกร้อยป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย การ์ดใบนี้ก็มีสองเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์แรกเอฟเฟกต์ร่วมผ่านไปเอฟเฟกต์ที่สองถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติหรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถเลือกการ์ดที่อยู่ในสุสานของอีกฝ่ายหนึ่งใบเอาการ์ดใบนั้นกลับเข้าไปใน deck และถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษโดยเอฟเฟกต์ของ Monster Synchro นะครับผมเรายังสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์เป็น Remove ออกจากเกมได้ครับกล่าวคือเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์ร่วมที่อัญเชิญแบบพิเศษก็ว่ากันไปเนาะสังเกตมาว่าเอฟเฟกต์ที่สองก็แอบมีความร่วมอยู่เหมือนกันนะว่าถ้าพวกมันถูกอัญเชิญแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์ของ Monster Synchro อย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะเล่นเอฟเฟกต์ไปอีกทางหนึ่งได้อะไรแบบนั้นเลยครับแล้วทีนี้ Monster จาก Extra Deck ของซีรีส์ Yummy ก็จะมีสองแบบด้วยกันนะครับผมคือ Monster Link แล้วก็ Monster Synchro Monster Link ก่อนเลยครับผมคือ Yummy Snatchy ครับ Yummy Snatchy เป็น Monster Link ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่า Link หนึ่งพลังโจมตีหกร้อยนะครับโดยที่การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้ Monster ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าหนึ่งตัวที่มีเลเวลสี่หรือต่ำกว่าในการอัญเชิญลิงก์ลงมานะครับซึ่ง Monster ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าก็ไม่พ้นไอ้สามตัวที่เล่ามาเมื่อกี้แหละครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เลยนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์ field หนึ่งใบที่ติดชื่อ Yummy จากใน deck หรือจากบนมือเอามาหงายหน้าไว้ที่ field ของเราได้เลยครับแล้วทีนี้ turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้เราจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ลิงก์ที่มีลิงก์สามขึ้นไปได้นะครับและเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้ก็คือว่าใน main phase ของเราหรือ main phase ของอีกฝ่ายหรือจะเป็น battle phase ของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะครับผมเราสามารถจ่าย life point หนึ่งร้อย หลังจากนั้นเอามอนสเตอร์ติดชื่อ Yummy ที่อยู่บน field ของเราทำการ synchro แล้วก็อัญเชิญ synchro มอนสเตอร์ลงมาจาก Extra Deck ได้เลยครับเป็นการอัญเชิญ synchro ที่มีค่าธรรมเนียมน้อยดีนะครับจ่าย life point ร้อยเดียวก็อัญเชิญได้แล้วและต่อมาก็จะเป็นมอนสเตอร์ synchro กันแล้วครับผมซึ่งมอนสเตอร์เอฟเฟกที่บอกไปเมื่อกี้มีสามตัวใช่ไหมมอนสเตอร์ synchro ของซีรีส์นี้ก็มีสามตัวนะจ๊ะตัวเธอมาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลยครับผมคับซี่ Yummy Way ครับคับซี่ Yummy Way เป็นมอนสเตอร์ synchro และเป็น tuner ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสองพลังโจมตีศูนย์ป้องกัน สองพันสองร้อย การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวโดยที่ว่าการ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่าเราจะอัญเชิญ synchro มาลงมานะเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ลิงก์หนึ่งที่อยู่บน field ของเราเอาตัวนั้นเป็น tuner เลเวลหนึ่งได้ด้วยครับแล้วทีนี้เอฟเฟกต์หลักของการ์ดใบนี้ก็จะมีสองอย่างแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ synchro ลงมาได้เรียบร้อยแล้วเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Yummy สองตัวที่อยู่ใน deck เอาเพิ่มขึ้นมาบนมือครับผมหลังจากนั้นเลือกการ์ดหนึ่งใบที่อยู่บนมือทิ้งลงสู่สุสานไปและเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักเมื่อไหร่เราสามารถเอาการ์ดใบนี้กลับเข้าไปใน Extra Deck แล้วทีนี้เลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Yummy สูงสุดสองตัวจากในสุสานอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือคุกกี้ Yummy Way ครับคุกกี้ Yummy Way เป็นมอนสเตอร์ synchro และ tuner ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสองพลังโจมตี หนึ่ง พันหกร้อย ป้องกัน ศูนย์ การ์ดใบนี้นะครับผมเกิดจากการใช้ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวครับผมโดยการอัญเชิญ synchro ของเจ้านี่ก็เงื่อนไขเดิมนะครับผมสามารถใช้มอนสเตอร์ลิงก์หนึ่งแทนเป็น tuner level หนึ่งได้เพื่อที่จะอัญเชิญการ์ดใบนี้ครับเอฟเฟกต์หลักของการ์ดใบนี้ก็จะมี สอง อย่างแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ synchro ลงมาได้เรียบร้อยแล้วเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field หนึ่งหรือ สอง ตัวนะครับผมเอามอนสเตอร์ตัวนั้นเปลี่ยนเป็นสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกันครับและเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักปุ๊บเราสามารถเอาการ์ดใบนี้กลับเข้าไปใน Extra Deck หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Yummy หนึ่งหรือ สอง ตัวจากสุสานของเราอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ครับซึ่งลืมบอกไปว่าอันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ร่วมเหมือนกันนะครับไอตัวต่อไปก็จะมีเอฟเฟกต์นี้นะเดี๋ยวจะ remark ไว้ให้ครับมาที่ตัวต่อมานี่ครับผมโลลิโป Yummy เวครับผมโลลิโป Yummy เวเป็นมอนสเตอร์ synchro และ tuner ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสองพลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย คือความเรียบของพวกมันนะเนาะเป็น synchro ยังเลเวลสองอย่างนี้แล้วก็มีความเป็น tuner ด้วยผมเชื่อว่าน่าจะเอาไปเล่นกับแบบว่าในแนว synchro กับพวกซีรีส์อื่นก็ได้นะครับเพราะว่าตัวของมันเองก็อาจจะต้องอัปเกรดตัวขึ้นไปและเอฟเฟกต์ที่ผมแอบคาดหวังไว้ก็ยังไม่โผล่มาเลยนะที่แบบว่าจะเพิ่มพลังโจมตีให้พวกมันแบบว่าแข็งแกร่งขึ้นหน่อยอะไรแบบนี้นะครับซึ่งโลลิโปนะครับผมก็จะใช้เงื่อนไขเดิมในการอัญเชิญ synchro ได้นะครับเอามอนสเตอร์ลิงก์หนึ่งเป็น tuner level หนึ่งในการอัญเชิญ synchro ก็ได้เช่นกันและเอฟเฟกต์หลักของการ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ synchro ลงมาได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Yummy สองตัวจากในสุสานของเราเอาอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field แล้วก็เอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญนั้นมาจะไร้ผลครับและเอฟเฟกต์ที่สองก็จะเป็นเอฟเฟกต์ร่วมนะครับผมเหมือนกับเอฟเฟกต์ที่สองของไอ้สองตัวที่ผ่านมาเป๊ะเลยครับและทีนี้มาที่การ์ดเวทมนต์กันบ้างนะครับการ์ดเวทมนต์จะ support พวก Yummy ได้ดีขนาดไหนเริ่มที่ใบแรกเลยครับผม Yummy Surprise ครับ Yummy Surprise เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับผมเมื่อเรามีการใช้งานแล้วเลือกใช้หนึ่งในสามเอฟเฟกต์นี้ครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยครับผมคือเลือกมอนสเตอร์ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าสองตัวที่อยู่บน field ของเราแล้วก็เลือกการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายสองใบเอาการ์ดที่เลือกของฝั่งเรากับฝั่งอีกฝ่ายหนึ่งนั่นกลับขึ้นมือของเจ้าของไปครับหรือจะใช้งานอีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Yummy หนึ่งตัวที่อยู่ในสุสานหรืออยู่บนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ครับผมใน turn นี้นะครับที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้เราจะไม่สามารถใช้มอนสเตอร์ตัวนั้นโจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงได้นะหรือเราจะเลือกใช้งานอีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับคือให้เราเลือกการ์ดเวทมนต์หนึ่งใบที่อยู่บน field ในสภาพหงายหน้านะครับหรือถ้าไม่เลือกที่หงายหน้าอยู่บน field ก็เลือกที่อยู่ในสุสานนะครับผมเอาการ์ดใบนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือหลังจากนั้นเลือกการ์ดเวทมนต์ field ติดชื่อ Yummy หนึ่งใบจากบนมือเอาไปวางหงายหน้าไว้ที่ field ของเราได้ครับและการ์ดใบต่อมา Yummy Cement อาครอกกี้ครับผม Yummy Cement อาครอกกี้เป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับผมซึ่งก็คงเป็นการ์ดเวทมนต์ field ที่พูดเมื่อกี้แหละครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็จะมี สาม อย่างแต่ละเอฟเฟกต์ก็สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ก่อนเลยครับผมคือถ้าเกิดว่าเรามีการอัญเชิญมอนสเตอร์ synchro โดยเป็นตัวที่เป็นธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่านะครับเราสามารถเลือกการ์ดที่อยู่บน field หนึ่งใบ ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ทำลายทิ้งไปได้ ซึ่งอันนี้ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไป combo ดีๆหงายการ์ดไว้บน field ใบนี้นะแค่เราอัญเชิญพวกมอนสเตอร์ synchro ที่เป็นเจ้าพวก Yummy ทั้งหลายเมื่อกี้ก็เข้าเขานะที่ว่ามันก็สามารถทำลายการ์ดบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับเออถ้าเรายิ่งอัญเชิญรัวเท่าไหร่ก็ยิ่งทำลายการ์ดบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้เท่านั้นครับแล้วก็อาศัยจังหวะนั้นในการโจมตีก็ยังไม่สายนะหรือถ้าเกิดว่าเราเผื่อไว้อย่างนี้ใส่พวกมอนสเตอร์ synchro เผ่าสัตว์ป่าธาตุแสงตัวอื่นมาเผื่อไว้ก็ได้เหมือนกันครับและตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ถูกเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งทำให้ต้องออกจาก field ไปเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Yummy จากใน deck หนึ่งตัวอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ได้ครับและเอฟเฟกต์ที่สามนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Yummy สองตัวที่ถูกรีมูฟออกจากเกมหรือที่อยู่ในสุสานกันได้นะครับเอามอนสเตอร์สองตัวนั้นกับการ์ดใบนี้เนี่ยไปวางไว้ใบใต้สุดของ deck โดยเรียงลำดับตามใจชอบครับและการ์ดใบต่อมา Yummy Cement Minion ครับผม Yummy Cement Minion เป็นการ์ดเวทมนต์ field เช่นกันนะครับผมอ่าซึ่งการ์ดเวทมนต์ field ใบนี้ก็จะมีสามเอฟเฟกต์ด้วยกันครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยครับผมพลังโจมตีของมอนสเตอร์ติดชื่อ Yummy ที่อยู่บน field ของเราจะเพิ่มขึ้น ห้าร้อย คูณจำนวนมอนสเตอร์ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าที่อยู่บน field ครับนี่มาแล้วการ์ดที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีได้ซึ่งอันนี้ถือว่าดีนะเพราะว่าแค่พวกมันยืนกันสองตัวพลังโจมตีก็เพิ่มกันตัวละพันแล้วอะไรเงี้ยและตามด้วยเอฟเฟกต์ต่อมานะครับผมคือถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ลิงก์หนึ่งอยู่เราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Yummy หนึ่งตัวที่เป็นเลเวลหนึ่งที่อยู่ในสุสานของเราเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ได้และเอฟเฟกต์ที่สามเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Yummy สองตัวที่ถูกรีมูฟออกจากเกมหรือที่อยู่ในสุสานนะครับผมเอาการ์ดใบนั้นกับการ์ดใบนี้ไปวางไว้ใบใต้สุดของ deck แล้วก็เรียงลำดับตามใจชอบเช่นกันครับและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายแล้วครับผมการ์ดกับดักเพียงใบเดียวของซีรีส์นี้ณเวลานี้นะคือ Yummy Redemption ครับ Yummy Redemption เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องการ์ดกับดักต่อเนื่องใบนี้ก็มีอยู่สามเอฟเฟกต์ด้วยกันครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับคือพลังโจมตีมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งจะลดลงสองร้อยคูณจำนวนมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าธาตุแสงที่อยู่บน field ของเราครับนี่ก็ถือว่าหงายกับการ์ดเวทมนต์ field ไปเมื่อกี้นะครับผม Yummy Cement Minion เนาะพลังโจมตีของเราเพิ่มขึ้นพลังโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งลดลงอย่างนี้ก็มีโอกาสที่มอนสเตอร์ Yummy ของเราจะสามารถเล่นงานอีกฝ่ายหนึ่งได้มากยิ่งขึ้นไปนั่นเองเนาะแล้วก็ตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้เลยนะครับคือถ้าเกิดว่าเรามีการอัญเชิญ synchro มอนสเตอร์ที่เป็นธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบครับผมพอจั่วการ์ดจาก deck หนึ่งใบเสร็จแล้วเลือกการ์ดจากบนมือหนึ่งใบเอาไปวางไว้ใบใต้สุดของ deck ครับมันไม่ใช่การจั่วการ์ดง่ายๆขนาดนั้นนะครับเหมือนจำนวนการ์ดบนมือก็เท่าเดิมแหละเพียงแต่ว่าก็จั่วการ์ดเพิ่มโอกาสพลิกสถานการณ์อะไรก็ว่ากันไปครับและเอฟเฟกต์ต่อมาเอฟเฟกต์สุดท้ายแล้วคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะครับผมเราสามารถรีมูฟมันออกจากเกมได้หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Yummy หนึ่งตัวบน field กับมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวนะครับผม เอามอนสเตอร์สองตัวนั้นน่ะสลับการควบคุมครับเออคืออันนี้ทำเป็นเล่นไปว่าเราสามารถที่จะพลิกเกมได้เลยนะครับแบบว่ามีตัว Yummy บางตัวที่มันพลังโจมตีศูนย์แบบนี้สลับไปให้อีกฝ่ายหนึ่งแล้วจังหวะที่ว่าเราสามารถโจมตีได้พอดีเราก็โจมตีเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับความเสียหายอย่างหนักนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดซีรีส์ Yummy สิบเอ็ด ใบที่ปรากฏในแพ็กการ์ด Justice Hunter นั่นเองครับซึ่งก็เป็นการ์ดใหม่ๆอยู่นะครับผมก็ให้รู้จักกันไว้ก่อนนะครับแล้วก็อนาคตมันจะบูมสามารถเอาไปเล่นในกับซีรีส์ไหนซีรีส์นู้นอะไรพวกนี้นะครับก็วันนั้นถ้าท่านผู้ชมย้อนกลับมาดูคลิปนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับสำหรับวันนี้ก็ดูแล้วมีไอเดียอะไรยังไงคิดไว้ก่อนว่าเอ๊ะเอาไปเล่นยังไงดีนะครับสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยมานำเสนอกันได้เลยเด้อโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ